สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงดาวพระเสาร์นะคะ อย่างที่หลายๆคนทราบดีว่าดาวพระเสาร์นั้นได้โคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีมังกรในขณะนี้นะคะ แต่ในช่วงจังหวะวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ยาวไปจนถึงช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ จะเป็นจังหวะที่ดาวพระเสาร์นั้นได้โคจรถอยหลังหรือที่เรียกกันว่าโคจรพักองศานั่นเองค่ะ ก็เป็นจังหวะที่ทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีนะคะ จะต้องระมัดระวังและรอบคอบให้มากขึ้นค่ะดาวพระเสาร์นั้นถือเป็นดาวโทษทุกข์นะคะ เป็นดาวของความหนัก เป็นดาวของความเหนื่อยค่ะ แต่ในแง่ดีของดาวพระเสาร์ก็มีเช่นกัน นั่นก็จะหมายถึงเรื่องของความมั่นคง ความยั่งยืน ทรัพย์สิน และยังหมายถึงความรอบคอบด้วยนั่นเองค่ะ การโคจรถอยหลังหรือว่าการโคจรพักองศาตรงนี้ เป็นการบ่งบอกให้เรากลับมาพิจารณา ให้เรากลับมาย้อนดู ให้เรากลับไปย้อนถึงเหตุการณ์เก่าๆได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นการโคจรพักองศาของดาวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ย่อมส่งผลต่อทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีอย่างแน่นอนค่ะ เราจะไปเช็คกันทุกๆลัคนาราศีเลยนะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวพฤษภท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤษภาคมจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภว่าในช่วงที่ดาวพระเสาร์ทำการโคจรถอยหลังหรือโคจรพักองศาแบบนี้จะส่งผลอย่างไรต่อตัวคุณบ้างค่ะ ชาวพฤษภคะ คุณมีดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะคะ และอย่างที่ทราบกันดีว่าดาวพระเสาร์ได้ทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีมังกร นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนสุภะของชาวลัคนาราศีพฤษภนั่นเองค่ะ มาตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม ปี สองพ พันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะคะ และตำแหน่งที่ดาวพระเสาร์ได้นั้นก็คือเกษตราธิบดีนั่นเองค่ะ สุภะหมายถึงอะไร สุภะหมายถึงทางไกล หมายถึงเอ่อทางไกลอย่างเช่นต่างประเทศต่างจังหวัดอะไรแบบนี้ได้เลยนะคะ และนอกจากนั้นยังหมายถึงความเจริญก้าวหน้า หมายถึงความลงตัวลงรอย และนอกจากนั้นสุภะก็ยังหมายถึงชื่อเสียง และหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นดาวเจ้าเรือนสุภะโคจรเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้ แน่นอนว่าชาวลัคนาราศีพฤษภคุณจะพบเจอกับความเจริญก้าวหน้า มีความลงตัวมากยิ่งขึ้นในเรื่องของชีวิต ในเรื่องของการเอ่อใช้ชีวิตต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อด้านความรักหรือด้านการงานนะคะ จะเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะแต่ในจังหวะที่ดาวพระเสาร์ทำการโคจรถอยหลัง หรือโคจรพักองศาในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ จะต้องบอกชาวลัคนาราศีพฤษภอย่างนี้ค่ะว่าให้คุณระมัดระวังในเรื่องของการกระทำของตัวเอง ระมัดระวังเรื่องของการติฉินนินทาจากบุคคลอื่น ที่จะนำมาสู่การเสียชื่อเสียงนะคะ เป็นที่ติฉินนินทา อาจจะมีเหตุการณ์ อาจจะมีเรื่องราวที่จะมากระทบต่อชื่อเสียงของคุณก็เป็นไปได้ค่ะ ในช่วงระยะเวลาประมาณ สาม เดือนตรงนี้นะคะ ทำอะไรต้องรอบคอบอยู่ในกฎอยู่ในเกณฑ์ อยู่ในกฎระเบียบของความถูกต้องนั่นเองค่ะ และในช่วงนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่ต้องติดต่อประสานงานกับลูกค้า กับคู่ค้ากับ partner ที่อยู่ทางไกลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดต่างประเทศก็ตามแต่นะ ในช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรค อาจจะมีปัญหา อาจจะมีเรื่องราว ความขัดแย้งเข้ามาทำให้คุณหงุดหงิดใจได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภก็ต้องใจเย็นๆนะคะ จริงๆแล้วดาวพระเสาร์เป็นเกษตราธิบดีและเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะด้วยนะคะ ความก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรืองย่อมมีเป็นพื้นฐานอยู่แล้วค่ะ แต่ในช่วงที่ดาวโคจรถอยหลังสมัยเพียงแต่อยากจะให้ชาวพฤษภนั้นได้ระมัดระวังตัวได้รอบคอบมากยิ่งขึ้น ว่าปัญหาและอุปสรรคมันจะเกิดได้ง่ายขึ้น เพราะการที่ดาวถอยหลังมันก็เปรียบเสมือนได้กับว่าดาวนั้นอ่อนกำลังลงนั่นเองค่ะ ตรงนี้เนี่ยอ่อนกำลังในลักษณะของมีความขัดแย้ง มีอุปสรรคมีปัญหาเกิดขึ้น เพราะว่าดาวพระเสาร์เป็นดาวบะพระเคราะห์ดาวใหญ่นะคะ ก็จะเป็นดาวโทษทุกข์นั่นเองอย่างที่ได้บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ จังหวะในการติดต่อประสานงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ อันนี้ก็ต้องดูให้ดีค่ะ สุภะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ สุภะหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ จะมีความขัดแย้งหรือว่าไม่ชอบใจเกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นทางบ้าน เอ่อ ญาติญาติของคุณหรือหัวหน้างาน ผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานก็ตามแต่นะ ตรงนี้ก็จะต้องปฏิบัติตัวปฏิบัติตนให้อยู่ในกฎในเกณฑ์ทำตัวให้อ่อนน้อมถ่อมตน อย่าพยายามมีปากเสียงค่ะในช่วงนี้นะคะ ไม่อย่างนั้นจะนำปัญหามาสู่ตัวคุณได้ค่ะ แต่ข้อดีของการที่ดาวพระเสาร์ทำการโคจรถอยหลังแบบนี้นะคะ การถอยหลังของดาวพระเสาร์มันเป็นเหมือนลักษณะเป็นสัญญาณว่าคุณจะต้องทบทวน คุณจะต้องลองนำวิธีการเดิมๆมาปรับใช้การถอยหลังการพักองศาตรงนี้ เรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆ อาจจะได้นำกลับมาปรับใช้ในช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ใครที่เคยติดต่อกับลูกค้าที่อยู่ทางไกลเจ้าเดิมๆ อาจจะเป็นลูกค้าหน้าเดิมๆมาดีลงานกับคุณ อาจจะเป็นบุคคลเดิมๆได้มาติดต่อเจรจาประสานงานกับคุณก็เป็นไปได้ค่ะ รวมถึงวิธีการในการทำงานนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะได้นำวิธีการเดิมๆ ซึ่งบางคนมองว่าเป็นวิธีการที่โบราณหรือล้าสมัยแล้ว แต่ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นสามารถที่จะประยุกต์วิธีการเก่าๆ ให้เข้ากับวิธีการใหม่ๆ นำมาพัฒนาปรับปรุงงานของตัวเอง ก็เป็นไปได้ค่ะ ในช่วงนี้เนี่ยอยากจะบอกเลยว่าดาวโคจรถอยหลังหรือพักองศาไม่ได้ส่งผลเสียเพียงอย่างเดียว มีทั้งด้านดีและด้านที่ต้องระมัดระวังค่ะ ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นรู้จักปรับใช้นะคะ การโคจรของดวงดาวเกิดขึ้นแล้วก็มีผลกระทบต่อทุกๆลัคนาราศีค่ะ เพียงแค่เรารู้จักปรับใช้และรู้ก่อนล่วงหน้าแบบนี้จะทำให้เราปรับตัวได้ทันค่ะ อย่างไรก็ตามมีงานอะไรเข้ามามีอะไรเรื่องราวเหตุการณ์นะคะ ที่เข้ามาคุณจะต้องทำอย่างเต็มที่เลยนะ เดินหน้าเต็มที่เดินหน้าเต็มกำลัง ยังไงสมัยเชื่อว่าชาวพฤษภจะมีความเจริญก้าวหน้าและเป็นที่นิยมชมชอบมากยิ่งขึ้น เพราะดาวเป็นเกษตราธิบดีค่ะ ขอให้คุณลุยอย่างเต็มที่เดินหน้าเต็มที่ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามานั่นเองค่ะ ก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกคนทุกท่านประสบพบเจอกับสิ่งดีๆนะคะเฮงรวยปังกันทั่วหน้าค่ะ อย่าลืมหมั่นทำบุญทำทานและอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะ สิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณนั่นเองค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ